ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ในเกมของ Roblox ฮะใน map นี้ชื่อว่า Sakura Stand อีกแล้วนะครับผม ก็น้องๆขอกันมาหลายคนเลยนะอยากให้พี่เล่น Shadow พี่ก็จัดให้แล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็เราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราอยู่ในตัวของ Shadow นะครับผมนี่เทพในเงาของเรานะฮะก็มีอีกชื่อเรียกว่า Cid Kagenou นะครับผมถ้า จำชื่อผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมคือพระเอกของเราเนี่ยเป็นตัวละครสุดเบียวนะเบียวแตกเลยนะครับผม ถ้ามีช็อตแบบเท่ๆคือแบบฟินน้ำแตกเลยทีเดียวหมายถึง รู้สึกดีฟินประมาณนั้น อย่าคิดลึกนะน้องๆก่อนที่เราจะไปรีวิวนะพี่จะบอกว่าถ้าน้องเห็นคลิปเนี้ยพี่อาจจะไปต่างจังหวัดแล้วนะฮะก็จะเป็นคลิปดองแล้วพี่จะอัดคลิปดองไว้เยอะๆแล้วพี่จะลงให้นะฮะก็ถ้าใครอยากให้พี่เล่นแบบแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะเดี๋ยวพี่น่าจะกลับมาช่วงต้นปีเนาะแล้วพี่ก็จะมาทำให้นะครับผมแล้วก็มีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก็คือจะมีตัวละครใหม่เข้านะฮะพี่ไม่แน่ใจว่าจะมี spoil ขึ้นมาอย่างเนาะตอนนี้แต่พี่จะไม่ขอไม่ spoil แล้วกันพี่อยาก spoil แค่ว่าตัวละครใหม่ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะครับผมแล้วตัวละครใหม่ตัวนั้นอ่ะก็อยู่ที่พี่แล้วไปที่เรียบร้อยนะฮะพี่ก็โชว์อะไรไม่ได้เนาะเดี๋ยวพี่โดนด่าเดี๋ยวโดนแอดมินด่านะก็บอกว่ามีตัวละครใหม่มาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมมาดูมาตอนนี้เราก็ไป รีวิวกันบ้าง showcase กันบ้างแล้วกันตอนเนี้ยโอ้โหมันมืดแล้วอ่ะไม่เป็นไร เราเป็น Shadow ไง Shadow เป็นเทพในเงา ตามล่าในเงาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้มันประโยคมันเบียวมากคือแบบมันเท่อะมาดูท่าคลิกซ้ายของเขากันบ้างนะครับผม ดู โอ้ยเป็นการโจมตี4ฮิตนะครับผมผมชอบดาบมันมากเลยดาบมันเล็กๆเบาๆแต่รู้สึกมันมีน้ำหนักมีพลังดีนะฮะแล้วไอ้มัน skill ตัว E โอ้ยท่านี้จำได้ สุคุนะโดนแทงยับเลยแล้วผมตัว R อุ้ย อุ้ยอะไรอะ
Oh my god! Wow!
เหมือนเป็นการหยุดเวลาแล้วก็แบบหันแล้วก็ฟันฟุบฟุบฟุบ เบียวนะไปได้เป็นไงลืมรีวิวชุดเราไหมชุด Shadow เราเนี่ยพี่ลงทุนซื้อเลยนะน้องๆกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับเพื่อเป็นการลงทุนซื้อไงเห็นไหมพี่เอา Robux ของพี่ไปซื้อชุดแต่งเพื่อทำคลิปนี้เลยน้องๆช่องเรามีการลงทุนนะ ต้องกดไลค์เท่ากับลงทุนด้วยนะครับผมถ้ากดไลค์ก็ขอร่ำรวยๆนะครับผมใครไม่กดก็จนซะ <laughs> หยอกหยอกหยอกต่อไปผมเป็น skill ตัว R เอ้ย R เอาไปแล้ว ต่อไปต้อง T ดิเดี๋ยวจะโชว์ R สักรอบหนึ่งดูดิมันหมุนแล้วก็ฟันอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะชอบตัว T คืออะไร อะไร อุ้ย เหมือนเป็นการใช้ไฟของ Shadow นะ แล้วตัว T ของเขาเนี่ยมีสอง ตัว T คือเป็นการกด T ธรรมดาแล้วก็กด T ค้างนะครับผม เรามาดูท่ากด T ค้างกันนี่ผมเป็นท่า T ค้างนะฮะนี่ดูกด T ค้างไว้นี่ปื้อเป็นการไฟแล้วก็มันจะพุ่งไปปักต่ออะไรแบบนี้นี่เป็นไง มันใช้ไฟท่าแรกเลยแต่แค่เราจะพุ่งไปฟันต่อได้ไงผมว่ากด T ค้างก็จะมีประโยชน์กว่าแต่มั้ง ไม่แน่ใจนะแล้วแต่จังหวะของเกมแล้วกันนะผม ต่อไปก็ผมเป็น skill ตัว Y นะฮะมาดูกัน อุ้ย มันเป็นการกระทืบเท้าแบบเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งในอนิเมะที่มันกระทืบเท้าอ่ะใส่แบบ ผมจำไม่ได้เป็น อะไรเอียทิกทิกทิกเนี่ยเป็นนักดาบอะไรสักอย่างเนี่ยผมเป็นเทพดาบอะไรนี่แหละ ต่อไปผมเป็นตัว H นะฮะนี่ อันนี้โคตรเท่ดูนี่ปิ๊งปิ๊ง โอ้ โห ผมชอบแอนิเมชันนี้มากผมชอบอ่ะผมฟินอ่ะผมอยาก beyond มาแล้วฟินน้ำแตกเลยอ่ะ ชอบ ที่ต่อไปเขาเหลือแต่ ulti แล้วคือ Atomic กำลัง cooldown อยู่นะมุมขวาบนแล้วก็จะมาบอกก่อนจะรีวิวแล้วกันก็คือมันมี passive วัน3 passive ของตัวละครนี้คือเป็น passive ที่พี่ว่า น่าจะเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟเราไม่แน่ใจนะอันนี้คือโหดมาก passive แรกครับผม ทุกๆ1วิมั้งจะรีเลือดประมาณ 0.5 นะฮะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ตอนที่พี่ก็เลื่อนลดไปทีแล้วนี่ไงเลือดมันจะเพิ่มขึ้นทีละ 0.5 นะครับผมเพิ่มนะเพิ่มขึ้นทีละ 0.5 เรื่อยๆนะประมาณ1วิหรือ 0.5 วินี่แหละฮะผม ต่อไป passive ที่2ของเขาก็คือ จะสามารถเดินในเวลาได้นะผมคือจะมีพวก Stand หยุดเวลาอย่างเงี้ยเราสามารถเดินในพวกเวลาได้คือเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะจะไม่เป็นจุดอ่อนของตัวนี้ตัวนี้คือเก่งมากเลยนะครับผม แล้วก็ passive ที่3ก็คือพี่ไม่แน่ใจอ่ะมันแปลว่าอะไรนะฮะคือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่า passive เนี่ยคืออะไรแต่เท่าที่แปลมาถ้าที่เข้าใจนะมันเหมือนว่าในเวลากลางคืนอ่ะเหมือนมันจะซ่อนชื่อเราหรือซ่อนเลือดเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะนี่เดี๋ยวผมขึ้นแปลภาษาให้ดู ก็แบบเนี้ยถ้าใครรู้ก็ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกพี่หน่อยนะพี่ไม่แน่ใจนะ บอกเลยว่าถ้า ข้อมูลอะไรตกหล่นของตัวละครนี้ก็คอมเมนต์แก้ไขให้พี่ด้วยแล้วกันเพื่อไม่ให้คนที่เข้ามาดูจะไม่หลงตามนะผมพี่ก็ไม่แน่ใจนะฮะก็ตัวละครตอนนี้พี่ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเนาะพี่ก็แบบ ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงบ้างนะพี่ก็ศึกษาเข้ามาเที่ยวศึกษาได้แล้วกันนะครับผม แล้วอีก skill หนึ่งแล้วผมเป็น skill ตัว Q นะฮะ พี่ไม่ค่อยอยากกดใช้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ขึ้น skill Q นะครับผมนี่ดูนี่เห็นไหมมีไฟอยู่ตรงตานะฮะ เหมือนจะทำให้boost damage นะครับผมมันน่าจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะใช่ไหมพี่ไม่แน่ใจไหนลองดูซิ น่าจะเพิ่ม damage แหละแล้วก็ กลัวด้วยกลัวลิขสิทธิ์เพลงมันเนี่ยแหละเนี่ยไม่ค่อยอยากใช้เลยนะฮะ แต่ชอบหน้ามันมากเลย <laughs> หน้ามันน่ารักมากเลยดิ มีไฟตรงตาน่ารักกว่าเดิมอีก skill ตัว P ท่า pose ของเขาท่า pose มันเฟี้ยวนะดู นี่เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเปิดเพลงให้ด้วย นิดนึงนิดนึงนี่มันจะมีเสียงแล้วหน้าจอสั่นเองด้วยนะชอบตรงนี้แหละเนี่ย นี่คือหน้าจอสั่นเองนะครับผมพี่ไม่ได้สั่นเองนะถ้าคุณมันสั่นเองเลยคือมันเฟี้ยวอ่ะชอบ Atomic เราใกล้ cooldown เสร็จแล้ว Atomic cooldown ค่อนข้างนานนะพี่ว่า พี่ดาวน่าจะประมาณ กี่นาทีไม่รู้จะบอกก็10 นาทีอ่ะเห็นมุมขวาบนไหมครับ อันนี้คือเวลาเซิร์ฟตอนที่พี่ยืนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ คือพี่กดเข้าเกมมาปุ๊บมันก็จะเริ่มเลยนะครับผมไอ้เหี้ยอย่าบอกแล้ว cooldown Atomic 10 นาทีอ่ะ cooldown โคตรนาน แต่ก็สมแบบละสมแบบ skill อยู่ฮะ Atomic มันแรงมากนะครับผม ตอนนี้ Atomic ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย Atomic เนี่ยน่าจะทำในที่ประมาณ500นะครับผมเท่าที่ไปอ่านมานะ กันว่าเทพในเงาเราจะใช้ได้โหดแค่ไหน มาดูจี I am โอ้ โหเท่ อ๋อโอ้โหพลายความเบียว หนานซะด้วยไม่เห็นอะไรเลยโอ้ดูดิโคตรเฟี้ยวอ่ะโอ้โหเท่จัด น่าจะตายเป็นแถบแน่ๆเลย มันน่าจะกว้างนะระยะ skill น่าจะกว้างใช้ได้ผม ประมาณถ้าใครอยู่นอก skill น่าจะลดเลือดประมาณครึ่งหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะประมาณนี้แหละ แต่ตรงนั้นไม่โดนอ่ะแต่ damage มันแรงอ่ะ ไอ้ skill หนึ่งก็ผมเป็น skill ตัว Z นะเป็น skill warp นะฮะก็เหมือนกับตัวอื่นเนาะแล้วกด Z จะไม่นี่จะมี แสงรอบตัวแล้วก็พิมพ์ได้เลยแล้วจะไป shop OP shop นี่ ก็ประมาณ skill warp เวลาที่เราจะไปไล่ฆ่าคนกันแล้วนะว่าพลังความเบียวเราจะเก่งแค่ไหนไปดูกันเลย เอาตัวนี้แล้วกัน ผมไม่รู้ ถ่ายไปก่อนแล้วกันนะผม ไปไหนจ๊ะ โดน หรือเปล่า ปิง เท่มาก พลังความเบี้ยว พลังความเบี้ยวของข้าแตกสองวู้ โอ้ย บังอาจ บังอาจบังอาจมาก บังอาจสุดๆเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรอะ เจ้า บังอาจ บังอาจยิ่งนักยา ยายา ยา ฮึบว่า ไอ้เชี่ย อะโดน คอมโบโอ้ท่านี้ไม่คูดาวอยู่ มันคูดาวอยู่ผมกดไปติด กระทืบเท้าแรงจัด ไปโดน อุ้ยอุ้ย แค่โดนทุกทางเลยว่ะ โอ้ไม่ได้แดก กูดาวเลือดก่อน โอ้ยโอ้ย ตากระทืบเท้า โอ้ยไปกระทืบเท้าไม่ติด
ตากระทืบเท้า โอ้ยไปกระทืบเท้าไม่ติด ตากระทืบเท้า โอ้ยไปกระทืบเท้าไม่ติด
บังอาจทำลายชาโลผู้ยิ่งใหญ่เปิดเอาจริง เปิดเอาจริง อย่า อย่าโอ้ยมันเยอะไป ได้จริงเยอะตัวสิ อย่าอย่า พลังความเบี้ยว โป้ง เป็นไงเจอพลังความเบี้ยวบ้างโอ้ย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 
呪霊操術、極の番。
อันนี้ผมรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้ รู้สึกว่าอันตรายกันไม่รู้
渦巻き。
น่าจะอันตรายแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันตรายจริงด้วยว่ะไอ แก องอ่อนยิ่งนัก อุ้ย ไปตุยหลังมันได้วะ ไม่ได้อ่ะมันตุยหลังไม่ได้ พุ่งไปฟันต่อท่ากระทืบเท้า พลังความเปรี้ยว สักหัวมาลูก ทิ้งตัวใครวะ จะตายแล้ว ไม่นะโอ้ย โดนลุม โอ้ เฮ้ยชาโดนแล้วเว้ย บังอาจ บังอาจเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ แตก เดืออัพด้วยว้าวปุ้ง จ้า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  คอมโบ มั่วไปก่อนโอ้ย ตาย พลังโอ้ยความ อะไรความเบียวไม่เกิดโอ้ยแรงจังวะท่านี่โคตรแรงเลยอะเลือดหายเป็นร้อยโอ้โหโดนไฟอีก พลังแห่งความเบี้ยว โดนไปซะ ปิ้ง โดนเยอะ ฟัน เฮ้ยได้ขี้ออกมาเยอะดิ ฟันก่อนกระทืบเท้า ท่าที่โกงอยู่ ฟัน แทง โอ้โห โอ้โห โอ้ตาย โอ้ยโอ้ ตายจริง อ๋อ มา โอ้ย มาดิมาดิ มาดิ โอ้ยกดไม่ทัน โดนบ้าง เออ มาดิ โดนเหรอวะ หาย โดด โดดกระทืบเท้า เฮ้ย What the fuck? อะไรวะมึงเป็นใครเนี่ยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย โอ้ยสวยสวยสวยไล่มันลูก ตาย ตอนนี้ผม skill atomic เราก็จะ cooldown เสร็จแล้วผมกำลังตีพวกปีศาจพวกนี้อยู่ ตอนนี้ผมโดนไล่ล่านะฮะ คือแบบว่าบอกเลยว่ากว่าจะได้ skill นี้มาโคตรลำบาก โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งปุ๊บ โอเครอดไปแล้ว พลังข้าจะตื่นขึ้นแล้วตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละคือเวลาของข้า อีกนิดเดียวมือกระจุกกันนี้แหละคือชอบ มาแล้ว ตอนนี้ผม จะลุมสกรรม ตรงนี้ โอ้ย มาแล้วก่อนที่จะไม่ได้ใช้ อันตอมิก มีคนไม่รู้ตายคน ตายเลย เดี๋ยว ชาโดว์แบบชาโดว์ตายเหรอ เฮ้ย เป็นไงเปิดโบจริง ไม่รู้แหละเอาจริงเว้ย เข้ามา โอ้ Shadow กับ Shadow โอ้โห Shadow เยอะมาก ก็สนุกกันมากพอแล้วนะครับผมสำหรับ Shadow นะฮะก็บอกเลยว่าคลิปเนี้ยเราโดน Shadow แบบยับมากนะครับผมโดนทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังโอ้โดนทุกทิศทุกทางนะฮะคือแบบว่ากว่าจะได้คลิปนี้มาก็ลำบากนะครับผม ตายไปหลายรอบมากก็ถ้าใครชอบ Shadow ก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะฮะและกดแชร์ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผม ก็ กระทืบไลค์เยอะนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปก็คือพี่จะไปต่างจังหวัดถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ ก็พี่ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะจะมีคลิปดองลงให้เนาะก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมถ้าใครอยากผมเล่นแบบแล้วก็คลิปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ก็รักกันชอบกันก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่าชอบตรงไหนอะไรแบบนี้ก็แก้ได้นะครับผม ก็บ๊ายบายสวัสดีครับแอคหน่อยชาโด นี่ไอ้โคตรเท่